ในหมู่บ้านหนึ่งมีโหรอาศัยอยู่ เขาเชื่อว่าเขาสามารถอ่านอนาคตได้ด้วยการดูดวงดาว นั่นเป็นเหตุผลที่เขาจ้องมองท้องฟ้าตลอดทั้งคืน เขาเคยโอ้อวดความรู้ของเขาต่อหน้าชาวบ้านด้วย เย็นวันหนึ่งเขากำลังเดินกลับบ้าน โดยเดินไปตามถนนลูกรังของหมู่บ้าน สายตาจับจ้องไปที่ดวงดาว ที่ส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้า เขาพยายามอ่านสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอนาคต ด้วยการดูที่ดวงดาว ทันใดนั้น เท้าของเขาก็เหยียบไปในหลุมที่เต็มไปด้วยโคลน และเขาก็ตกไปในหลุมนั้นทั้งตัว ตัวเขาเปียกโชกไปด้วยโคลน และเริ่มตะกุยตะกายเพื่อขึ้นจากหลุม แต่แม้จะพยายามอย่างหนัก เขาก็ไม่สามารถขึ้นมาจากหลุมได้ เมื่อเขารู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่ทำเช่นนั้น เขาจึงเริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือ มีบางคนวิ่งมา หลังจากที่ได้ยินเสียงร้องของเขา เมื่อเห็นเขาตกลงไปในหลุม พวกเขาเข้าใจในทันทีว่า ด้วยนิสัยเขาต้องจ้องมองดวงดาวบนท้องฟ้า เพื่อทำนายอนาคต ทำให้เขามองไม่เห็นหลุมบนถนนจนตกลงไป พวกเขาช่วยโหรคนนั้นขึ้นมาจากหลุมโคลน แล้วชายคนหนึ่งก็พูดว่า ท่านอ่านอนาคตด้วยการดูที่ดวงดาวบนท้องฟ้า แต่ท่านกลับไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้เท้าของท่าน อย่ามุ่งมั่นที่จะค้นหาอนาคต จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วอนาคตจะขึ้นอยู่กับอดีตที่ท่านทำไว้เองนั่นแหละ